สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ มาเส้นสมองกันต่อนะคะอ่ะตอนที่ห้าอ่ามาต่อกันเส้นที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ เส้นสมองอ่าเส้นสมองแบบนี้เราเรียกว่าเส้นสมองเอ่อเขียน เขียนตรงนี้ก่อนอ่าสมองเออเดี๋ยวหาที่วางให้มันปักหลักมั่นคงก่อน เห็นชัดไหม สมองสามความคิดมา เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ มันมีสามความคิดมันก็ต้องมี สามแฉกถูกไหม นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ สมองตอนปลายมันจะแตกออกเป็นสามเส้นนะเส้นหนึ่งเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปที่ติดกับเส้นหัวใจ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะพุ่งไปหาที่เนินพิฆาตหรือเนินรวดเร็ว เนินพิฆาตอยู่ตรงนี้ เนินรวดเร็วอยู่ตรงนี้หกกับแปดแถวๆนี้ค่ะเนินพิฆาตกับเนินรวดเร็วนะคะ แล้วอีกเส้นหนึ่งโค้งมาที่เนินอ่อนโยนอ่อนโยน นี่ก็ประมาณตรงเนี่ยแถวๆนี้ค่ะเนินอ่อนโยน แสดงว่าเจ้าของฝ่ามือนี้เป็นยังไงคะมันมีความคิดอยู่สามเส้นก็มีความคิดอยู่สามความคิดนะบางทีก็ใช้ความคิดในการหาเงินหาทองบางคนก็บางทีก็งกเงินบางทีก็ใจเร็วบางทีก็ทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเองบางทีก็เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งเอ่อบางทีก็ได้แต่คิดแล้วก็ไม่ยอมทำเออ คือเขาเรียกว่ายังไงดีอะความคิดซับซ้อนเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเดี๋ยวเปลี่ยนมาแล้วแต่บางอารมณ์ประมาณว่าขึ้นกับอารมณ์และทรงผมอะค่ะความคิดประมาณนี้นะเอาแน่เอานอนกับคนนี้ไม่ได้นะคะ เออบทจะขยันก็ขยันนะบทจะขี้เกียจก็ขี้เกียจอืม บทจะหาเงินหาทองก็โอ้หาหาหาบทจะใช้ก็ใช้ใช้ใช้บทจะงกก็งกไปเลยเออ คาดเดาได้ยากนะ ต่อไปห้าสิบสอง เส้นที่ห้าสิบสอง เขาเรียกว่าสมองตามวาสนา เห็นหรือเปล่ากลัวจอเลื่อน <laughs> ไม่ทันสังเกตมันรอบที่แล้วจอเลื่อนไป อ่าเส้นชีวิต สมองตามวาสนาเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้ไง เนี่ย ว่าเส้นใจได้จะได้ครบ เส้นสมองเส้นนี้มันจะโค้งลงมาจนกลายเป็นเส้นวาสนาเป็นเส้นเดียวกันเลยอะแสดงว่าเจ้าของมือนั้นเป็นยังไงคะ เอ่อเป็นคนที่เอ่อไม่มีสมองไม่มีความคิดอะ หาเงินหาทองได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินทองนะไปทำประโยชน์อะไร อืมเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะสร้างความเป็นหลักความเป็นฐานให้ตัวเองนะสักแต่ใช้เงินใช้เงินใช้เงินมีมาก็ใช้ให้หมดมีมาก็ใช้ให้หมดหมดแล้วก็หาใหม่หมดแล้วก็ใช้ต่อเออ คือใช้จ่ายได้เรื่อยๆอ่ะไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องเก็บเงินเอาไว้เป็นหลักเป็นฐานเป็นเงินออมนะเป็นอะไรนะไม่ใช้ตามวาสนาชีวิตนี้เลย เกิดมาเพื่อใช้ไงหาแล้วเพื่อใช้ก็ตามนั้นนะคะ ต่อไปเส้นที่ห้าสิบสาม เขาเรียกว่า อ่า สมองสร้างหลักฐาน สมองสร้างหลักฐานเป็นยังไงล่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเป็นคล้ายๆกับเมื่อตะกี้นี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตนี้โค้งไปสักหน่อยนึง มันจะค่อนข้างเกะกะ สมมติว่าเส้นชีวิตอยู่แค่ตรงนี้ก่อนละกันนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณ อ่าดูซิว่ามีไหมในฝ่ามือใครมีบ้าง เออของแม่หมอก็ ก็มีนะก็มีนะ แต่มันก็แปลกๆนะมา <laughs> เขาเรียกว่าเส้นสมองสร้างหลักฐานเส้นสมองกับเส้นวาสนาเนี่ยต่อเป็นเส้นเดียวกันแหละอืมต่อกับเส้นวาสนาตรงนี้แล้วมันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งที่ต่อออกมาตรงที่เนินที่ลาดลำบากนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแตกเป็นเหลี่ยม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 ออกมาตรงนี้ เป็นคนที่ เมื่อได้เงินทองแล้วเนี่ยก็คือแบบว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะก็เอาเงินไปซื้อที่ดิน อ่าไปซื้อที่ ไปซื้อบ้าน ซื้อซื้อซื้อเข้าไป ซื้อไม่รู้กี่แห่ง ซื้อจนเงินหมด <laughs> ก็ยังคิดจะซื้อ พูดง่ายๆว่าชีวิตไม่มีเงินอะแต่มีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์ อืม ขยันใช้เงินกับการซื้อบ้านซื้อที่อะ แต่ถามว่าซื้อแล้วได้อยู่ไหมก็อาจจะไม่ได้อยู่ไง เงินทองมีติดกระเป๋าไหมก็อาจจะไม่มีอ่ะ ก็มันเอาเงินทองไปเป็นหนี้เป็นสินน่ะเป็นหนี้เป็นสินกับการซื้อบ้านซื้อช่องหมดหนี้สินน่ะเยอะเยอะเอาไปกับการซื้อบ้านซื้อที่ดินอืมซื้อเยอะแยะหลายแปลงไปหมดเลยแต่ซื้อแล้วไม่ได้อยู่หรอกนะจะได้อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็แล้วแต่ว่าวาสนาจะพาให้อยู่ช่วงไหน นานขนาดไหน อืม มันจะดีเนาะมันจะดีเนาะแต่คือเฮ้ยแบบบ้าบ้าที่ดินมากเกินไปหรือเปล่าจนตนเองไม่มีเงินนะบางคนอาจจะเข้าโครงการโครงการบ้านจัดสรรนะ กู้เงินมาทำงานโครงการบ้านจัดสรรอะ ลงกับที่ลงกับดินลงกับบ้านไปหมด ลงจนเงินเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะไปหมดแล้วก่อเกิดความลำบากให้กับตัวเองอะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อืม อ่ะต่อไปห้าสิบสี่ เออรู้ละเราต้องเขียนสมองไว้ข้างบน แล้วก็เอาข้างล่างเป็นเลขมันจะได้ไม่ลบถูกและขี้เกียจเขียนใหม่นะ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะห้าสิบสี่นะเขาเรียกว่าเส้นสมอง ไม่แน่นอนบางอย่างอ่ะ ไม่แน่นอน อ๋อมันจะเที่ยงแล้วเหรอไม่น่าท้องเริ่มร้อง <laughs> ไม่แน่นอนบางอย่างเมื่อเช้าแม่หมอกินข้าวเหนียวไปสามคำ บางทีก็รู้สึกไม่อยากกินข้าวเนอะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแล้วค่อยไปกินข้าวแล้วกันเนาะ มันจะจื๋ยมีออกมาเล็กๆตรงเนี้ยคุณ เส้นสมองมันยาวไปจนถึงเนินอ่อนโยนนะคะ แต่ทีเนี้ยมันในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไงมันมีแตกเป็นง่ามเส้นเล็กๆโผล่ออกมาตรงเนี้ยตรงกลางเส้นสมองตรงเนี้ย มันทำให้เจ้าของมือเนี่ยเป็นความคิดที่แบบ เป็นความคิดไม่แน่ไม่นอนอ่ะเป็นคนที่มีเรื่องคิดหลายๆเรื่องอยู่ในสมอง นะเป็นคนคิด คิดลึกซึ้งคิดสุขุมรอบคอบนะ แต่ในบางอย่างมันกลับคิดแบบวกไปวนมาวกไปวนมาแบบ สรุปไม่ได้อะคิดเป็นจริงเป็นจังอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอะ เออ ก็คือยังไงดีล่ะ คือมันคิดมากเกินไปไง คิดจนรู้สึกว่าไม่ไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งอะอืมเพราะมัวแต่สุขุมมากเกินไปคิดย้อนไปคิดย้อนมาคิดไปนู่นคิดไปนี่คิดไปนั่น คิดจนสรุปไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอืมประมาณนี้แหละค่ะ ไม่แน่ไม่นอนเอาอะไรแน่นอนไม่ได้สักอย่างอะมัวแต่คิดคิดเยอะเกิน ต่อไปเส้นที่ห้าสิบห้า <coughs> ลบแบบนี้ง่ายกว่านะ เส้นที่ห้าสิบห้า เขาเรียกว่าเส้นสมองมอบให้ ฟังดูเหมือนกับเป็นผู้ให้ยังไงก็ไม่รู้ ต้องดูกันว่าเห็นกระดานไหมเห็น อ่าเส้นสมองมอบให้เป็นยังไงเป็นอย่างนี้อาชีวิต มันเป็นอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็มาเป็นแบบนี้ เส้นสมองเนี่ยค่ะมันจะสั้น สั้นไม่พอมันไปพันเข้ากับเส้นชีวิตอืมมันไปชนเข้ากับเส้นชีวิตอ่ะ อ่า ภายนอกเส้นชีวิตเนี่ยก็จะมีเส้นสั้นๆมาต่ออีก เส้นเนี่ย จดมากับเส้นชีวิตและไอ้เส้นชีวิตภายนอกเส้นชีวิตเนี่ยก็ดันมีเส้นเล็กๆมาต่อตรงนี้อีกเส้นนึงอืม เส้นนี้เนี่ยหมายถึงการมอบหรือการโอนถ้าเราจำได้เราเหมือนจะเคยศึกษามาแล้วเนาะการมอบและการโอนเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสั้น เป็นความคิดที่ไม่ไม่ค่อยจะคิดคิดอะไรยืนยาวอะ่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเวลาให้อะไรกับใครแล้วก็ไม่คิดที่จะทวงกลับคืนมา คิดแต่จะให้เขาอย่างเดียวอะ เอ่อความจริงแล้วคือ เขาเรียกว่าเป็นคนโง่และ และเซ่ออะ ซื่อจนเซ่ออะค่ะคุณศีลธรรมจน จนเซ่ออะคุณ มีแล้วก็ให้เขาไปให้ไปให้หมดให้แล้วไม่ทวงคืนด้วยแต่ให้ไปแล้วบางทีมันอาจจะให้ไม่ถูกคนให้ไม่ถูกที่ให้ไม่ถูกเวลาไงคุณ แต่คือไม่แบบมีหน้าที่ให้อย่างเดียวอะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เออเออนั่นแหละ ทำตัวทำตัวว่าเหมือนกับเป็นคนมีศีลธรรมเป็นคนฉลาดแต่จริงๆแล้วโง่จนเซ่อประมาณนี้แหละค่ะ อืมประมาณว่าโง่ใบโง่ใบเนาะแล้วยังคิดว่าตัวเองทำถูกอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าทางเหนือนะ แต่เธอให้เขาไปได้ยังไงเธอให้จนตัวเองไม่มีจะกินจะใช้เนี่ยนะแล้วจะให้เขาอีกไม่คิดจะทวงอีกนี่โง่จนซื่อบื้อแล้วอะอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ อ่าห้าสิบหกเขาเรียกว่าสมองเร่าร้อน ฟังดูแบบว่า เป็นยังไงสมองเร่าร้อนมันเป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ย ตายละแม่หมอทองร้องจัด <laughs> สมองเร่าร้อนเกิดจากเส้นชีวิตจะเกิดติดกับเส้นชีวิตก็ได้ห่างจากเส้นชีวิตก็ได้แล้วเส้นเส้นนี้นะมันก็ยาวออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะกว้างออกจากเส้นชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะกว้างกว่าเส้นสมองธรรมดาธรรมดาเจ้าของมือจะเป็นคนที่กล้าหาญเกิน ใจร้อนเกินนะ เออไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำเตือนใครไม่ค่อยจะเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่สักเท่าไหร่เขาเรียกว่าเอาใจตัวเองเป็นใหญ่นะอืม ทำตัวเองให้มันยุ่งยากลำบากอะ จริงๆเส้นสมองมันควรจะโค้งลงมาใกล้ๆขนานกับเส้นเส้นชีวิตเนาะหรือไม่ก็มาทางเนินอ่อนโยนอย่างเงี้ยยิ่งเส้นสมองตรงเท่าไหร่อ่ะห่างจากเส้นชีวิตมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเป็นคนที่ใจร้อนเชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อยฟังคำเตือนของใครนะคะทำให้ตัวเองนั้นลำบากอืม อารมณ์ร้อนแล้วทำให้ตัวเองลำบากอ่ะ อ่ะต่อไปนะคะเส้นที่ห้าสิบเจ็ด เส้นที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเขาเรียกว่าเส้นสมองเยือกเย็นอ่ะเมื่อกี้เล่าร้อนเมื่อมีเล่าร้อนก็ต้องมีเยือกเย็นเนาะ เยือกเย็นเป็นยังไงอ่ะ เมื่อตะกี้มันห่างจากเส้นชีเส้นชีวิตมาก ไอ้นี้ก็เป็นอย่างนี้อีก เส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิตจะเกิดแบบไหนก็ตามนะแล้วเส้นชีวิตเนี่ยมันก็โค้งเขาเส้นสมองเนี่ยมันก็โค้งลงมาโค้งลงมาก็สวยอยู่หรอกแต่ดันมาจอดอยู่ที่ที่ราบที่ที่ราบลำบากนะ มาจอดที่ที่ราบลำบากมันไม่ไปต่อแล้วอ่ะ เจ้าของมือนะเป็นคนใจอ่อนนะเป็นคนสะดุ้งหวาดกลัวได้ง่ายเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยหูเบาเนี่ยคนจะเอาตุ้มหูใหญ่ๆมาใส่นะเออเป็นเป็นคนที่เออเขาเรียกว่าหูเบาเชื่อคนอื่นได้ง่ายนะ เออเป็นคนที่ใจเย็นนะไม่ไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยจะรู้จักความยากลำบากสักเท่าไหร่เหมือนกับ ใจเย็นๆนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ๆไปเถอะเออไม่ค่อยจะมีเรื่องหนักอกหนักใจนะเพราะชีวิตไม่ไม่ค่อยกระวนกระวายนะไม่ค่อยร้อนรนไม่ค่อยทำตัวเองให้ลำบากไงอืม เอ่อจิตใจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะลืมง่ายนะเป็นคนลืมง่าย ไม่ค่อยจะเป็นคนที่ทำงานทำงานทำการอย่างตั้งอกตั้งใจอ่ะ เป็นคนที่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ร่ำไม่รวยนะคนคนนี้ก็จะมีคนอื่นนะมามามาดูแลมาดูแลให้อยู่ได้อยู่ได้ไปวันๆนะคุณ คือเย็นนะเย็นจนแบบ ไม่หือไม่ฮือไม่สะดุ้งไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่หวั่นอะไร กับอะไรมากจนเกินไปอ่ะคุณอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแต่ชีวิตก็มีคนมามาช่วยให้อยู่ไปได้เรื่อยๆนะคนแบบนี้อืมก็มีดีอย่างหนึ่งนะแต่เสียอย่างเดียวเป็นคนที่หูเบาอ่ะเชื่อคนง่ายไปหน่อยหนึ่งนะ ขี้ใจอ่อนขี้สงสารไปหน่อยหนึ่งนะไม่ค่อยจะเชื่อมั่นตัวเองเกินเมื่อกี้ก็เชื่อมั่นเกินอันนี้ก็ก็ไม่เชื่อมั่นเกินเออสลับกันนะคะฟ้ามืด เหมือนฝนจะมาเนี่ย ต่อไปอ่ะเส้นที่ห้าสิบแปด เส้นที่ห้าสิบแปดเราเรียกว่าสมองขึ้นลง มันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงไง ไปตามเส้นเลยค่ะ เอาขึ้นก่อน อ่ะขึ้น อ่ะลงล่ะก็ลง มันมีขึ้นมันก็มีลงเนาะ สมองขึ้นลงสมองจะเป็นสองเส้นอ่าเส้นข้างบนเนี่ยจะโค้งไปที่เนินอ่อนโยน เส้นข้างล่างก็ต่อลงมากับเส้นวาสนาเหมือนเป็นเส้นวาสนาไปเลยเจ้าของมือนี้เป็นคนมีสองหัวใจอ่า บางครั้งก็มีความคิดหาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินเก่งนะหาอะไรอะไรอะไรก็หาเงินได้ดี แต่บางทีเงินทองมีแล้วก็เอาไปใช้จนหมดใช้ในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ทำให้เงินนั้นมันสูญเปล่าไป มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนไปวนมา หาเงินหาเงินเก่งละ หาเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ค่ะทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่มีประโยชน์อะจนเงินหมดอะ แล้วก็กลับมาหาใหม่หาใหม่หาใหม่เออวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังดีนะที่เขาหาเงินเก่งนะคะแต่หาแล้วใช้อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ไม่ก่อเกิดประโยชน์ไง ใช้ไปตามอารมณ์ของคุณ อ่าต่อไปนะคะ เส้นที่ห้าสิบเก้า เส้นที่ห้าสิบเก้าเขาเรียกว่าสมองหัวคิดสั้นงกเงิน เจอแบบนี้ไม่ต้องเอานะ ชอบคนสปอร์ตไม่ชอบคนงกเงินอะ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะมันจะงกขนาดนั้นเชียวหรือ มันก็มีไงมันก็มีไงคนที่แบบงกเงินนะคุณ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วาดเส้นชีวิตเส้นหัวใจกัน มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เส้นสมองสั้น สั้นนะตอนปลายนี่ยังกระดกขึ้นไปหาเส้นหัวใจ ในตอนกลางของเส้นหัวใจด้วยนะ จดกับตรงกลางเส้นหัวใจสั้นไม่พอโค้งขึ้นไปตรงกลางเส้นหัวใจอีกเป็นคนเป็นไงอะหัวคิดสั้นไงเป็นคนเป็นคนไม่กว้างขวางอะเป็นคนโลกทัศน์คับแคบอะคุณคับแคบไม่พอนะเป็นคนที่งกเงินมาก หาเงินเก่งแหละ แต่ขี้เหนียวที่หายเลยประมาณนี้ค่ะอืม ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขยันทำงานทำงานนะไม่ค่อยจะชอบใช้สมองนะชอบใช้แรงงานมากกว่าใช้แต่เรี่ยวแรง เน้นเน้นงานทางกายอะค่ะทางสมองไม่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ อืม บางคนทำจนแบบมือมือด้านแล้วก็ยังไม่ไม่คิดหาวิธีที่จะทำให้งานมันง่ายกว่านี้อาศัยแต่ใช้แรงงานแรงงานในการทำเงินอะอืมแล้วเงินแต่เงินมันก็ไม่ขาดแคลนอะนะอืมเงินก็ได้ดีเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็จะใช้เงินทีนี้งกงกคิดคิดคิดนะงกเงินมากเลย อืมพวกกรรมกร กรรมกรแบกหามปะ แต่กรรมกรแบกหามบางคนก็ไม่ได้งกเงินไงแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คืองกเงินนะ แล้วก็คือไม่ไม่คิดจะใช้ความคิดในการปรับวิธีการทำงานให้มันเหนื่อยน้อยลงอ่ะใช้แต่กำลังกายอ่ะทำจนมือเป็นแก้วทำจนมือด้านไปหมดก็ยังไม่คิดจะใช้ความคิดในการปรับปรุงงานแต่ถามว่าทำแล้วมันได้เงินมาไม่ได้ได้เงินมานะคะ ได้เงินมาแล้วก็งกด้วย จะเอาเงินจากเขาไปเนี่ยงกนะยากยาก หกสิบ หกสิบเขาเรียกว่าเส้นสมองกว้างขวาง เป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้ อืมจริงๆแม่หมอวาดน่าจะอันนี้เกินไป ต้องวาดโค้งลงมาอีกหน่อยหนึ่ง มันจะโค้งลงมาได้รูปสวยอะ อ่าสมองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากที่ใดก็ได้นะต่อจากเส้นชีวิตตรงเนี้ยเอ่อดูแล้วเนี่ยมันจะห่างกับเส้นหัวใจแบบในระดับที่ปกติคือไม่แคบเกินไม่ไม่ไม่กว้างเกินอ่ะจะกำลังสวยงามนะเป็นคนจิตใจที่กว้างขวางนะคะโอบอ้อมอารีต่อผู้อื่น หาเงินทองได้แล้วก็ติดจะเป็นคนที่ชอบใช้สุรุ่ยสร่ายสุรุ่ยสุร่ายสักหน่อยหนึ่งนะคะอืม อ่าด้วยความรักนะมัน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 ไม่ค่อยจะดีอ่ะอืม คือเป็นคนชอบเที่ยวสนุกสนานเฮฮาอยู่กับเพื่อนฝูงกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะสนใจเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ชะตาพาให้เจอคู่ก็จะรู้สึกว่าเฉยๆอะไม่ค่อยสนใจนะ อืม ส่วนมากความรักจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อชักนำมาให้คนอื่นเอามาให้ตนเองนี่แทบจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะอืม แต่เป็นคนกว้างขวางนะเป็นคนที่หาเงินหาทองแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปให้กับความสุขตัวเองแต่จิตใจดีนะคะจิตใจดีงาม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ สังเกตเส้นสมองเส้นนี้นะมันช่วงปลายๆนะมันจะห่างจากเส้นหัวใจค่อนข้างจะเยอะ ดูตรงนี้เหมือนจะเป็นปกติเนาะ แต่ตอนปลายๆมันนะคะมันจะห่างจากเส้นหัวใจเยอะกว่าเยอะกว่าเส้นอื่นๆอย่างเส้นของแม่หมอเนี่ยมันก็ห่างจากเส้นหัวใจเยอะแต่เผอิญมันมีอีกเส้นหนึ่ง <laughs> มาอยู่ใกล้กับเส้นหัวใจอ่ะจบข่าวไป ประมาณเนี้ยสองเส้นเลยมันมีเส้นอีกเส้นหนึ่งมามาทำให้ไม่ได้ห่างจากเส้นหัวใจมากเกินอืม ถ้าลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นคนกว้างขวางอบอ้อมอารีนะแต่เรื่องเพศตรงข้ามเขาไม่ใส่ใจอ่ะเราก็ใช้แบบใช้กินใช้เที่ยวกับเพื่อนฝูงอ่ะ ใจใหญ่อ่ะกินเที่ยว นะ อ่าวันนี้แม่หมอจะจบที่เส้นที่หกสิบ หกสิบก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาเส้นที่หกสิบเอ็ดเราไปกินข้าวกินปลากันเถอะนะ ท้องร้องจนแบบว่า <laughs> หมดอารมณ์ละโอเคนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะ